สวัสดี เอฟ ซี วันนี้แม่นามาตามพ่อสมานโค้งสุดท้าย พ่อสมานฝันจำได้บักคักพี่น้องฝันว่าได้ปลาบักหลายหนึ่งพี่น้องฝันว่าจับปลาใส่ของได้บักหลายพี่น้องเราก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าพ่อเพิ่นได้ตัวใดไปเลยค่ะ
นุ่งหลายเก่าหลาย
บักสีนี่ติ
เอาโทรศัพท์
หรือว่าสีนี่สีนี่สีหล่อเลยแม่นบ่จ้ะ
สีรอ
นุ่งหลายเก่าหลาย
โอ้เสียนี่สีรอแล้วแม่นบ่
อืม
แต่ว่าไปหาหมอผัดเปลี่ยนน่ะเสื้อยืด
อืม
มื้อนี้มาหา
เด้บัด
อืม
พ่อสมานโค้งสุดท้ายเด้อค่ะ
คันนุ่งหลาย ก็เก่าหลายเนาะ
เรามักหลายเสื้อจั่งซี้
อืม
แต่ว่าพักหลังนี่บ่เล่นบทโศกแล้วเด้อพี่น้อง แต่มาที่แรกนั่นเว้าคลิปมีแต่ให้เล่นบทโศกเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ให้แล้ว
แต่ให้เด้
ขาก็ขาก็ยุบตัวแต่แต่กำให้
ขากระยบเด้เนี่ย
อ้าขาดีขึ้นแล้ว
แต่แต่กำให้พุ่นเด้น่ะ
ขากระยบเด้
บ่ค่ะ
บ่ทันไข้จักเที่ยอยู่
พี่น้องเอ้ย
อื
อืม
มโอ้ยแม่
ยังว่า
อย่าว่าเถอะคันว่าเป็นย้อนนนทิยาไปกำไปบีบให้
เอ้าตั้งแต่กำ บ่
ขายุบเดี๋ยวคนสิมาให้บีบทั่วประเทศหนูสิอยู่
บ่
ไอ้นกกำมันรู้เรื่อง
ไส
แม่
กลับไปนี่
บ่บ่บ่ไข้จักเที่ยน่ะ
มาหนูสิอยู่ส่วนใดของประเทศไทยคันมือศักดิ์สิทธิ์ปานนั้น
สังเกตเบิ่งเด้อ เวลามาน่ะ
แต่
บ่
สังเกตสังเกตเบิ่ง
กี้มันไข่กว่านี้เด้
แม่นอยู่ตะกี้
ขาเด้อ
อืม
แล้วใครอีหลี
มันไข่กว่านี้แต่ก่อนมันตึงกว่านี้
ไข้
เอ
จ้ะ
ตึงเนาะเหลี่ยม่ม่องๆพุ่นแหม
อ อันนี้พูดเรื่องจริงบ่แม่
อืม
แม่นแต่กี้ไข้จนว่าเพิ่นว่าบีบให้แหน่เพิ่นยัง
แม่นบ่พ่อ
เออ
ว่าอยู่
เฒ่าแล้วบ่ตัวลูกตัวหลานเด้เนาะ
ตัวยังแต่กี้มันไข่มุมๆ
อ๋อ
อืม
ไข้จนว่าบอกบีบให้พู้นแหล้วเนาะ
ที่ว่าตั้งแต่หนูบีบให้แล้ว
แก่นโคโลพุ่นแหมแต่กี้
ดีขึ้นบ่
มันมีกับไข่ตัว
แสดงว่าเทวดามาเทียมซั่นพี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่
แม่งกับกับได้
มัน
บัดนี้บัดนี้เดี๋ยวเห็นหัวเข่าเลยเห็นนั่น
กับได้กำลังใจจากเอฟซีนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ให้กำลังใจกับ
ตุ่มม่องแล้วแหม
อืมเอฟซี
เอฟ ซีนะคะ
แต่กี้หลังตีนสิเป็น
เพิ่นก็ส่งนั่นส่งนี่มาให้
เออแม่นอยู่ตะกี้ขาเราเหลี่ยมเดี๋ยว
ตุ่มหุบพุ่นเด้
ยังเหลือม่องๆอยู่
นี้คือเอาว่าเบิ่งไปเบิ่งมาคือขาใกล้สิเป็นปกติแล้วบ่
ได้ปกติก็ยังว่าแต่มือ
มันแวบลงอยู่
เออแวบลง
บีบแต่มือบีบพุ่นเดะนั่น
อืมแต่ว่าขาปกติอยู่แต่ว่าฝ่าตีนก็
ผู้ใดมาก็ท้วงอยู่นั่น
ยังบวมจักหน่อยอยู่
ยังบวมอยู่
อือ
อืม
ย้อนแล้ว
อืมเอาย่างได้อีหลีหนูก็สิงึดอยู่ล่ะ
อืม
หาคนมาให้หนูบีบหมดประเทศไทยสิมีหม้องจอดรถบ่ล่ะหน้าบ้านหนู
ตั้งแต่มือบีบมาสังเกตเบิ่งเด้อ
สิได้เฮ็ดคลิปบ่เนาะติ
อืมก็บ่ก็อันนี้เรื่องเชื่อส่วนบุคคลนะคะแม่แม่ไผเป็นคนเว้านนทิยาบ่รู้นำเพิ่นดอกค่ะแต่ว่าพ่อพ่อรู้สึกว่าดีขึ้นบ่
อืม จ้ะ อืมบ่
ดีจ้ะ
มันเอ่อผู้ป่วยนี่ สังเกตว่ามันเป็นย้อนยาหรือเป็นย้อนนั่นเป็นย้อนหนูมาค้ำขาให้
ย้อนหลานน่ะมาค้ำ
อืม
อ้าว
มันเศร้า
อืมวันนี้
เป็นย้อนบ่ได้เป็นย้อนยา
บ่บ่เป็นน้ำยา
วันนี้คือสิเลิกกินยาเนาะบัดนี้
เอาบ่ได้ไปหาหมอเด้นี่คันเป็นแนวนี้
กินยาแน่บ่กินแน่
ไปมามื้อวาน
อืมกินจนเบื่อแล้วมันบ่ค่ะกินแน่บ่กินแน่
โอ้ยกินไก่หมดถุงแล้วบ่
แหมถุงยาพี่น้องถุงยาเด้อนี่บ่แม่นถุงขนมเด้อเนี่ย
ถุงยา ถุงบักใหญ่พู้นแหล้วถุง
มันแวบลงเลย
อื
ยาไปยามใดหมอก็เอาให้กินก็บ่เบิด
ม
ถุงยาจนสิเต็มรถเข็นพี่น้องเอ้ยถุง
ไป
เออ
ยาบ่เนาะ
ยามใดก็เอาให้ยามนั้น
ก็บ่แน่เด้เนาะ ก็บ่แน่อาจสิมีส่วนคือกันเพราะว่ามื้อนั้นนนทิ
แม่นเพราะว่าบางทีกำลังใจคนเรา
นนทิยาบีบนนทิยาเอ่อว่าให้เทวดาเพิ่นมาเทียมก็บ่รู้คือกันเนาะแป้งเธอก็ไม่กันเท่าซี่ให้เราในเปียงจงหาย
เลาบ่รู้จักดอก
โอ้ยก็สิซี้ได้ก็สิซี้ขาเจ้าของนี่แหล้ว
โอ้ยเนาะพ่อเนาะ
ให้มันหายพี่น้องเอ้ยขาก็แข็ง
คันนี้แต่
มื้อนั้น
ๆอืม
มื้อนั้นมื้อที่เอาไข่มาให้ที่ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้ที่ เอฟ ซี ไม่ออกนามฝากไข่มาให้ฝากมาสองร้อยนนทิยาซื้อไข่มาให้สองแผงสัมภาษณ์พ่อไปแล้ว ที่เพิ่นฝันจั่งใดก็เพิ่นให้ฝันว่าได้รับมีดเด้เนาะที่ตีที่ต
อืมได้รับมีดเออีๆศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง หลังจากนั้นแล้วเข้ากับบ้านมาอีกจักเที่ยเนาะเพิ่งมาครั้งนี้มาโค้งสุดท้ายแล้วคือได้ยินข่าวว่าพ่อฝันดีบ่พ่อ
บ่
ฝันดีจ้ะ
ฝันว่าจั่งใด
ฝันได้ปลาฝันดีจ้ะ
ฝันว่าได้ปลา
ฝันได้ปลาเต็มของ
ปลาเต็มคลอง
เออ
เอ้าบ่แม่นเลขสิเข้าสิได้เงิน เอฟ ซี บ่
ได้เงินจ้ะ
อะไรเงี้ยตัว
อืมเพิ่นบ่อยากมองหน้าเด้อค่ะเพิ่นย้านเพิ่นอดน้ำตาไหลบ่ได้เล่นบทโศก
เพิ่นยันเล่นบทโศก
<laughs>
ฮู้อยู่เดะเดี๋ยวนี้บ่อยากนอมกล้องน่ะ
มองหน้าแน่มองหน้าลูกหลานแน่
อ่า
บ่อยากเหลียวเบิ่งกล้องเพิ่นย้านเพิ่นอดไห้
นั่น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 
เพิ่นสิให้พี่น้อง
บ่ได้เอาจั่งซี้แล้ว
อ่าไหนว่าอะไรเรื่องไห้แล้วพี่น้องเอ้ยบาดไข่เบิดแล้วบ่เฮาจังไห้นี่ครับพ่อ
พ่อฝันว่าได้ปลาเต็มของได้เขียนเลขไว้บ่
เขียนเลขไว้บ่
บอกบ่ได้แล้วเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวขึ้นกัน
ไห้แล้วพี่น้องเอ้ยกำลังย่องว่าบ่ไห้แล้ว
อืม
โอ้ใจจำพ่อเราบ่อยากมองกล้องเนาะ
อืมเราเราสิบ่อยากมองกล้อง
เพิ่นบ่มองหน้าเด้
อ่ะ ให้ก็ให้ไปคันให้แล้วว่ามันดีขึ้นสบายใจก็
เอาเอาเช็ดเช็ดเอา
ปล่อยออกมาโลดอยากระบายอิหยัง เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจให้พ่อหายไวๆเด้อย่างออกกำลังกายทุกมื้อเดี๋ยวก็ย่างได้เดี๋ยวก็ไปรับจ้างเสียหญ้าได้แล้ว
อืม
เพิ่นเคยไปรับจ้างตัดอ้อยเสียหญ้ามันเสียหญ้าอ้อยเพิ่นเคยไปได้หลังจากฉีดยาวัคซีนแล้วเพิ่นไปบ่ได้เพิ่นน้อยใจนะคะที่นนทิยามาสัมภาษณ์คลิปแรก
กำลังใจ เพิ่นมีกำลังใจให้เราอยู่
เอฟ ซี อาจจะเห็นนะคะ เอฟ ซี เคยเห็นอยู่แล้วก็โอนเงินมาให้พ่อเรา สองสามรอบแล้วนะคะเอ่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก็ฝากเงินมาให้ซื้อไข่มาให้สองแผงก็มาให้แล้วนะคะ เพิ่นอยากให้นนทิยาค้ำขาให้ก็ค้ำให้สองรอบเพิ่นว่าดีขึ้นนะคะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะ แม่โทรศัพท์ฮ้อน อืม เดี๋ยวเด้อ
พื้นที่เต็มมันวะ
เดี๋ยว จำเต็มเด้งออกนะพี่น้อง
ที่แป้งแคบบ่
หรือว่าโทรศัพท์เพิ่นเห็นพ่อเราเล่นบทโศกเพิ่นบ่อยากให้ถ่ายจังได
<laughs> โทรศัพท์หยุดเองติ
ปล่อยเลขลงไปตั้งแต่เลขออกใหม่ๆพุ่นศูนย์ห้าหนึ่งนะคะอันนี้คือคลิปแรกนะคะหลักฐานก็ยังมีอยู่เขาปล่อยตั้งแต่ต่องวดนะคะที่เอาไข่มาให้พ่อเล่าแล้วฝันว่าได้รับมีดนะคะ ตีให้เล่าศูนย์หาหนึ่ง นะคะ แล้วเพิ่นก็ฝันว่าคลิปนี้โค้งสุดท้ายฝันเมื่อคืนแม่นบ่ค่ะพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่แหม
ฝันว่าได้ปลาเต็ม
แต่ว่าเพิ่นเป็น
เต็มคลอง
ว่าเพิ่นเป็นเออเออเออไหลนั่นเด้
ได้ยินว่า
เพิ่นว่าฝนตกเมื่อคืน
เอา เอาซุ่มบ่เอาซุ่มบ่ไปขังเอาปลา
สูงสักมา
ซุ่มซักปลา แล้วก็เอาปลาใส่ของได้เต็มเลยบ่
เต็มกองแล้ว
มีแต่ปลาหยังพ่อปลาหยัง
มีแต่ปลาดุก
มีแต่ปลาดุกเต็มของเลย
มันขึ้นเป็นหมู่เป็นหมู่มา
ปลาคือฝันดีแท้ว่ามันเลขสิเข้าติพี่น้อง
จักแล้ว
แล้วพ่อตีว่าจังใด
ปลาดุกตีว่าไง
ปลากับแปดนั่นแหละคันให้หนูตีหนูตีแปดซุ่มนี่ก็เป็นศูนย์ แต่ว่าเอามือจับคือมันสิศูนย์แปดห้าแล้วแป้ง
อืม
ตีบ่เป็น
ก็ประมาณนั้นแหละ
เนาะเอามือจับเอามือจับใส่ของมันบ่ค่ะ
แม่นมือจับ
ไม่จับตัว
เออมือก็ห้าพี่น้องของก็ศูนย์ป้าก็แปดอืม
อ้าว
ตีว่าได้แล้ว
อืมพี่ก็สิแหละ
สิตี อันนี้อันนี้คลิปแรกเนาะคลิปแรกเขาสิเขียนให้ศูนย์ห้าหนึ่งอันนี้คลิปแรกจะได้ไม่งง อันนี้โค้งสุดท้ายคลิปสอง ตี ตีศูนย์แปดห้าแล้วเพราะว่าเพิ่นเพิ่นจับปลาใส่ของไหม มือจับปลาปลาอยู่ในซุ่มเอาซุ่มซักเอา
สักเอามือจก
ซุ่มซักเอาแล้วก็มือจกเอา
จกใส่ของ
แล้วก็เอาไปใส่ของ จนได้เต็มของมิตรปลาดุกบอกว่า
ถ้าบ่รู้ไอ้ต้อย
ตีศูนย์แปดห้าเนาะแต่ว่ามันก็ลงท้ายศูนย์ห้าคือกันเนาะ
แม่นถ้าตัดออกมาก็
ฝันดีดีฝันดีอีหลี คันตัดที่เป็นศูนย์แปด ศูนย์ห้า
แปดห้าซั่นนั่นแหล้ว
แปดห้า คันแม่นหนูฝัน คือปล่อยเลขไปแล้วฝันว่าได้ปลาฝันว่าเนี่ยเลขมันจะเข้าแล้ว สรุปใส่กันเลยเนาะ อ่ะคลิปแรก คลิปแรกเป็นศูนย์ห้าหนึ่งคลิปโค้งสุดท้ายเป็นศูนย์แปดห้ามันก็ลงตัวศูนย์ห้าคือเก่านะคะ เพิ่นเอาปลาเอาซุ่มไปซักเอาปลาเอามาใส่ของได้เต็มของ ศูนย์แปดศูนย์ห้าแปดห้านะคะ นะคะ สรุปให้เลยคลิปแรกคือศูนย์ห้าหนึ่ง คลิปโค้งสุดท้ายคือศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดศูนย์ห้าแปดห้านะคะ ส่วนโตพ่อสมานพ่อสมานมักตัวใด
มักตัวนี้ละ
มักตัวนี้ตัวใดมันมีทั้ง มันมีทั้งศูนย์แปดห้ามีทั้งศูนย์ห้าหนึ่ง
อืมแปดหาแล้วนะ
มักตัวใดค่ะ ซื้อสมานนี่ให้มันสมซื้อเด้
อืมมันสมเสือมักตัวใด
อ
ศูนย์หาหนึ่งก็ได้
เพิ่นมักศูนย์ห้าหนึ่ง
ก็มักไปพุ่น
อ่ะหมักไผ่หมักมันเนาะแม่ก็ได้
มักมากเลย
นะคะเพิ่นมักศูนย์ห้าหนึ่ง เพิ่นบ่อยากแนมกล่องดอกพี่น้องแนมแล้วเพิ่นว่าเพิ่นน้ำตามันจะไหล
อืม
เพราะว่า ตั้งแต่ย่างบ่ได้นี่จักปีแล้ว
สองปี
นี่ปีที่สอง
สองปีแล้วเพิ่งจะมีคนมาเยี่ยมนี่บ่คือนนทิยามานี่บ่
ผมก็เห็นมา หมูเจ้าบ่มามีมาเบิ่งเลย
ก็มีแต่ ทางอันนั้นเพิ่นมาบ่แม่ได้เงินละผู้ผู้พิการอยู่เด้เนาะ
ได้อยู่คนพิการ
ทางรัฐเพิ่นก็ซอยอยู่เด้เนาะ
แม่น
เพิ่นซอยอยู่เด้
ซอย
บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ซอยเด้ทางรัฐบาลเพิ่นก็ซอยอยู่ซอยคนซอยเหลือคนพิการอยู่
อืม ซอยเหลือคนพิการ
มันก็สิซอยหลายบ่ได้เนาะคนพิการประเทศไทยก็ตั้งเป็นร้อยเป็นหมื่นแม่นบ่ล่ะมันหลายคนส่วนหลายแม่นบ่แม่
แม่นมันหลาย แม่น แม่น
ก็ว่าเพิ่นบ่ได้เด้เพิ่นก็ซอยเท่าที่ซอยได้เนาะทางเอ่อ
ซอยสิซอยได้
เอ่อทางผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยเพิ่นก็ซอยอยู่เนาะเพิ่นก็ซอยส่ง
เพิ่น
พ่อกับพ่อจุนเจือครอบครัวนี่ล่ะ
รายชื่อเข้าไป จ้าจ้า
ช่วยตัวใดก็ดีหมดล่ะว่าแต่ช่วย
ทางรัฐทางรัฐเพิ่นก็ได้
ใครก็บ่ได้
ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อ
โชคดีนำ
เลขในนี่นะเลข
โชคดีนำ
ที่พ่อปล่อยลงคลิปแรกปล่อย
ตัว
ให้ถือนำกันล่ะ
ลงไปศูนย์ห้าหนึ่งแล้วก็ฝันว่าได้ปลานี่เลขอาจเลขอาจจะออกหนึ่งห้าศูนย์หรือศูนย์ห้าหรือห้า
เทวดามาเทียมมาบอก อืม
ให้ถือนำกันล่ะ
หนึ่ง ศูนย์หนึ่งก็ได้นะคะที่
กำขาขากะแวบ
ที่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ปลานะคะ
เทวดาเพิ่นมาเทียมมาบอก ก็ดีแล้วล่ะ
ฝันว่าได้ปลาเลขอาจจะเข้าแล้ว มันเบิ่งได้สองประเด็นมันบ่แม่น้องอะ
แม่นจ้ะ
มันมองได้สองมุม
เอาไปเบิ่ง
มุมหนึ่งเลขอาจจะเข้าแล้วเลขที่ปล่อยไปศูนย์ห้าหนึ่งคือคลิปแรกนะคะ
นี่ สายบุญเพิ่นมาเทียม
แล้วก็ฝันว่าได้ปลานี่ก็ตีศูนย์แปดห้าปลาเต็มของนะคะนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ พิจารณาเด้อพี่น้องถนนที่ยาวไข่ไปให้ผู้ใดเลขมันมักจะเข้านะคะมื้อนั้นเอาไข่มาให้เราเราปล่อยเลขศูนย์ห้าหนึ่งนะคะ ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อพ่อจะได้มาหาอีก
โชคดี ให้โชคดีนำกันล่ะ
สุขดีนำกันให้
เลขว่าเขาบ่มาหาเด้
สายบุญเพิ่นก็มาเทียมแล้วล่ะ
เว้าจั่งซั้นบ่ได้เด้อเราสิเล่นบทโศก
สิให้
ก็สิให้อย่างเดียว
เลขเข้าบ่เข้ามาคือเก่ามาคือเก่า
อืมก็ขอบคุณพ่อสมานหลายๆเด้อ ที่ให้แนวทางให้ เอฟ ซีสุขๆมันๆร่ำๆรวยๆ
มายามกันคือเก่า
กินหมดจักแผงแล้วไข่น่ะ
หมดแผงหนึ่งแล้ว
แผงหนึ่ง
อ๋อไข่สองแผงหมดแผงหนึ่งแล้ว
อ่า
เฮ็ดจั่งใดทอดกินบ่พ่อ
กินทุกมื้อทุกมื้อ
ทอดทอดทอด
ทอดเทิงต้มนี่แหละเทิงคั่วให้
ทอดกิน ขอบคุณเอฟ ซี เด้อค่ะที่
ทั้งขัวใส่ผักใส่หยัง
ที่ให้ที่ให้กับข้าวพ่อ
แซ่บอยู่เดะล่ะ
เข้ากล้องคือรอแท้อย่าอย่าให้เด้อ
แล้วนะคะนนทิยาเอา เอาไข่มาให้เราเราทอดทั้งทอด
ได้เข้ากล้องดีปาน
สมกินไข่
ทั้งผัดนะคะ
ไข่ก็แซ่บอยู่
นะคะเราบ่อยากเว้าหลายเบิ่งกล้องบ่ได้น้ำตามันละจะไหลนะคะให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อสมานนะคะ
บ่เบิ่งเลยมื้อนี้
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องของเฮานะคะ
ขอบคุณหลายๆ
มื้อนี้โศก
ขอบคุณที่เบิ่งคลิปให้นะคะ